เอานะสวัสดีครับผมสวัสดีคนดูนะครับผมอยู่ใน Construction Simulator นะสวัสดีคนดูทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม เหมือนเดิมครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วะหนึ่งสองสามวันนี้วันที่สามแล้วนะครับผมในการช่วยเจ้าแคทแล้วกันนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะวันที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่วันที่สามเลยคลิปที่สามนะครับผมเอาคลิปที่สามก็ตีไปเป็นวันที่สามเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาทางลงทำทางลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะยื่นอาร์ม แคทป่าแล้วก็จะ ดึงลองดึงขึ้นดูนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าหน้ารู้สึกว่าหน้ามันจะเชิด หน้ามันจะฮุกลงไปแล้วยิ่งดึงมันก็ยิ่งฮุกลงเลยเดี๋ยวลองดูครับลองดูลองดูเผื่อมันขึ้นนะ เดี๋ยวดูกันครับไป เดี๋ยวคลิปนี้จะลงไปนะครับท่านผู้ชม แต่ลงไปเลยให้ดูเลยนะครับผม ลงไปให้ดูเลยนะ อู้ชันจัดปะ ชันจัดเลยวะ มีดินให้ยืมไหมเนี่ย ไม่ยืมเราขออะไรเนี่ย อู้ไม่ถึงไม่ถึง เออเดินผิด เออขึ้นไป ขึ้นอย่างยากเลยปะโถ ต้องโยนดินสองสามต่อเลยเหรอเนี่ย ตักใส่น้ำดีกว่ามั้งนี่ โยนดินสองสามต่อเลยอ่ะทุกผู้ชม part ที่แล้วก็โยนไปแล้ว part นี้ก็โยนอีกโอ้โหดินไม่พอว่ะ กว่าจะช่วยได้นี่ต้องลีลานะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกผู้ชม <laughs> ไม่ใช่เดินดุ่มๆลงไปลงไปดึงนี่ไม่ได้นะครับ อ่ะสักบุ้งกี่หนึ่งก็พอละ โอเคไป น่าจะได้อยู่นะ โอ้ยรถมันช้ามันกุดหงิดไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูเพลินไหม โอ้โห รถมันช้าแล้วมันแบบ เอ้ยมันหงุดหงิดนะครับผม เดี๋ยว ชันชิบหายเลยว่ะมาน่าจะลงได้มั้ง อุ้ยดูดิดูทางลงผมนี่ยังชันเลยอ่ะ ย่ำทางก่อน โคตรชันเลยอ่ะ ดูอ่ะ แต่อย่างที่รู้อยู่นะว่ารถขุดมันสามารถที่จะ ดึงตัวเองได้นะครับ มันไม่เหมือนรถดำรถดำนี่ขึ้นไม่ได้หรอกลงแบบเนี้ย โอ้โหแค่กูเดินขึ้นกูยังลำบากเลยยัดเชี่ย เดินขึ้นยังลำบากมันจะไปช่วยเขามันจะไหวปะเนี่ย ทางลงชันมากอ่ะท่านผู้ชมดูดิ โอเคเดี๋ยววางแผนนะครับ ทีนี้อ่าเราได้ทางลงแล้วโอ้โหตรงนี้ต้องรู้สึกว่าต้องถมอ่ะเราต้องเอารถมายืนตรงบริเวณตรงเนี้ย เอาไงดีวะ มันต้องถมอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวโกยดินตรงนี้ถมเอาก็ได้เนาะไอ้ที่เป็นเนินๆเนี่ยอ่ะน่าจะได้อยู่มั้งไปเดี๋ยวลงลงไปโกยดินถมก่อนถมถมร่องที่เราขุดอ่ะท่านผู้ชมถมร่องที่เราชักชักร่องอ่ะจำได้ไหม เราลงเอาแคทลงไปชักร่องอ่ะ นั่นแหละเราต้องถมนะครับ เพราะว่าเราต้องเอารถแมคโครมายืนนะครับ อุ้ย มือโดนแต่ แม่โดนแม่โดนตือแห่ อ่า เอียงเลยครับผม เฮ้ยอย่าอย่าอย่า reset reset โดน reset นะเนี่ย เนี่ยเพราะว่าตรงนี้รถแคทมันจะต้องเดินมานะครับ โอเค คือไม่ใช่ว่ามันลีลายังไงนะทุกผู้ชมมันมันต้องทำแบบนี้อ่ะเพราะว่ามันไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่ว่าลีลาลีลอลีลาอะไรนะ ที่เขาทำแบบนี้มัน เพื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับ จะได้แบบปลอดภัยทั้งสอง ไม่ใช่ว่าแบบเดินดุ่มๆไปดึงเกาะดึงเกาะดึงเกาะไม่ใช่นะครับไม่ได้นะครับแบบนั้น โอเค อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชม เอาว่ะแคทมาช่วยไอ้นี่ไอ้นี่ก็เอียงแล้วเนี่ยเห็นไหม ตามจริงอะลิฟแฮร์มันมันถามว่ามันควรไหมมันก็ มันก็ไม่ควรเท่าไหร่นะเพราะว่าลิฟแฮร์มัน track เล็กนะท่านผู้ชม มัน track เล็กลิฟแฮร์เออมันก็ไม่ควรเอาบาร์สักสักเท่าไหร่แล้ว track เล็กถ้าจมลิฟแฮร์ก็น่าจะแบบ <laughs> มันจมง่ายอะลิฟแฮร์ มัน track เล็กนะครับ ใบใบ track มันเล็ก ถ้าจะเอ่อ ดูซาแต่มันก็ทำงานยาก กลัวโดน reset ชิบหายเลยเนี่ย เดี๋ยวทางไหนวะเนี่ย เออ นี่ผมเอาทางทำทางให้อยู่นะครับ โอ้ยบุกกี้ใหญ่ซะเหลือเกิน บุกกี้ใหญ่ซะเหลือเกิน แหมว่าจะทำทางเดินมาชิวๆไม่ชิวเฉยเจ้าแคทมันล่วงเลยอ่ะโอ้โหผมเหลือเชื่ออะไรจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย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  เกาะเฮ้ยเกาะ โอ้โหอันตรายอันตรายท่านผู้ชมอันตรายจัดเลยท่านผู้ชม อันตรายอันตราย ต้องค้ำอ่ะค้ำแล้วก็หมุนเลยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวโดน reset นะครับ โอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอ้ยโอ้ย โอ้ย มามาเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะได้ ดึงนะครับท่านผู้ชม คลิปหน้าน่าจะได้ดึงครับใครอยากดูการดึงครับติดตามคลิปหน้าได้เลยครับผม ตอนนี้ทำทางเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าดินก็อาจจะขาดขาดนิดหน่อย ซึ่งผมมองไม่ค่อยเห็นเลยตอนนี้ โอ้โห ลูบๆสักหน่อยนะเปิดไฟเห็นไหมเนี่ยยังไม่มืดเลย ตอนนี้มืดตึ๊บเลยว่ะท่านผู้ชม ไม่รู้มีดินสมองหรือเปล่านะน่ากลัวมาก กลัวตรงดินสมองนี่แหละ กลัวรถลิฟต์แฮร์จมไปด้วยเนี่ย โอ้โหมาโอเคท่านผู้ชม part หน้าน่าจะได้รู้กันนะครับท่านผู้ชมครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม จะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ นะ อันนี้วันที่เท่าไหร่วะวันที่สี่แล้วมั้งเนี่ยวันที่สามหรือวันที่สี่วะคลิปคลิปที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ที่สามหรือวันที่สี่วะ โอ้โหดูดิ อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วท่านผู้ชมวันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละเออประมาณนั้นแหละเออวันที่เท่าไหร่ก็ว่ากันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ part หน้าว่าจะเป็นยังไงครับว่าจะมันจะขึ้นหรือเปล่านะท่านผู้ชม อ่าสำหรับเจ้าแคทนะครับเดี๋ยวผมจะดึงไป เดี๋ยวรถเกาะนะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้ดูซานเอ้ยลิฟแฮร์ก็ standby พร้อมแล้วทางขึ้นทางอะไรก็พร้อมแล้วอุ้ยตรงนี้ลึกจัดเลยว่ะ อุ้ยวัว หน้าอกหน้าอกผมอ่ะอุ้ย ลึกจริงตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดินผสมหน่อยเออ โอเคครับผมเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ